มีงบประมาณเดือนละ หนึ่งพัน บาท แต่อยากได้ประกันมรดกคุ้มครองหลักล้าน มีไหม ก่อนอื่นเลยฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ดีด้วยนะคะ ได้ทุกช่องทางเลย ช่องประกันรอบทิศ by ตรีชฎานะ ไอ จี Facebook YouTube แล้วก็ช่องทางไลน์ไลน์ส่วนตัวนะคะ สามารถ inbox มาได้ค่ะ กับคำถามที่ว่ามีงบเดือนละ หนึ่งพัน บาท แต่อยากได้ความคุ้มครองหลักล้าน ของลูกค้าเคสนี้ลูกค้าอายุ สามสิบแปด ปีค่ะ เป็นผู้หญิง แต่งงานมีครอบครัวแล้ว แล้วก็มีบุตรแล้วด้วย ลูกค้ามีรายจ่ายค่อนข้างจะเยอะอยู่พอสมควร มีประกันเยอะอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเขารู้สึกว่าอยากทำเพิ่ม เพราะว่าถ้าวันหนึ่งเขาเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย เขากลัวว่าลูกเขาจะลำบากค่ะ แต่เขามีงบประมาณให้ตรีช่วยบริหารให้ก็คือเดือนละ หนึ่งพัน บาทค่ะ และลูกค้าก็มีโจทย์มาให้เพิ่มอีกค่ะว่าอยากลดหย่อนภาษีได้ด้วย เพราะว่าเขาเป็นพนักงานบริษัทเอกชนค่ะ สอง อยากได้เบี้ยประกันที่คงที่ตลอดสัญญา และ สาม ความคุ้มครองหลักล้านเนี่ยอยากได้คุ้มครองตั้งแต่วันแรกที่เริ่มต้นสัญญาค่ะ ตรีก็เลยจัดแบบประกันตัวเมืองไทย ยู แอล Plus ให้ค่ะ แบบประกันเมืองไทย ยู แอล Plus จุดเด่นมันคืออะไร เป็นแบบประกันควบการลงทุนค่ะ ซึ่งอัตราผลตอบแทนใน หนึ่ง ปีแรกขั้นต่ำ สี่เปอร์เซ็นต์ ปีต่อไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หมายถึงอะไร หมายถึงว่าถ้าบริษัทบริหารได้มากกว่านี้ค่ะ ลูกค้าจะมีโอกาสได้เยอะขึ้นค่ะ ซึ่งตัวเนี้ยคือตรีบริหารให้ลูกค้าก็คือฝากเดือนละ หนึ่งพัน นะ ปีละ หมื่นสองพัน ค่ะ ฝากแค่ สิบห้า ปีค่ะ แต่คุ้มครองลูกค้าอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด ปีค่ะ ครบสัญญาลูกค้าไม่เป็นอะไรนะคะ จะมีในส่วนเงินส่วนหนึ่งคืนมาให้ค่ะ และความคุ้มครอง หนึ่งล้านบาท คุ้มครองลูกค้าตั้งแต่กรมธรรม์อนุมัติ หมายถึงยังไง ไม่ต้องรอ หนึ่ง ปี สอง ปี สาม ปีนะคะ ถ้าส่งงานวันนี้ พรุ่งนี้กรมธรรม์อนุมัติก็คุ้มครองลูกค้าเลย เพราะลูกค้าเคสนี้ไม่มีโรคประจำตัวค่ะ ถามว่าถ้าแบบประกันตัวนี้หากสนใจแล้วทำยังไงต่อ สามารถ inbox มาสอบถามตรีได้นะคะ หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากรู้รายละเอียดเพิ่มมากกว่านี้ว่าเฮ้ยมันมีอะไรเพิ่มเติมมากนอกเหนือจากนี้นะคะ สามารถ inbox มาสอบถามตรีได้ ทางช่องทางลิงก์ไลน์ได้เลยค่ะ และถ้าสมมติว่าใครก็ตามนะคะ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับกรมธรรม์ที่ทำไว้อยู่แล้วนะคะ อยากจะให้ตรีช่วยตรวจสอบหรือดูในส่วนสถานะกรมธรรม์ให้ สามารถ inbox มาถามมาพูดคุยกันได้ค่ะ ตรีเป็นผู้จัดการของเมืองไทยประกันชีวิตค่ะ ยินดีตอบคำถามทุกท่านเลยค่ะ ตัวอย่างเคสนี้อยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้อายุ สามสิบแปด ปีค่ะ ตรีบริหารอย่างที่ตรีอธิบายให้ฟังเลย สนใจทักมาค่ะ